สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ มาพบกับ Home Buyer Live และหญิงมาลิลีค่ะ วันนี้เราไลฟ์กันรอบที่ 2 แล้วนะคะ หญิงยังอยู่ในงานมหกรรมบ้านดีนนทบุรีค่ะคุณผู้ชม ในแนวคิดนนทบุรีแหล่งที่อยู่อาศัยชั้นดีของกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ที่นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ บริเวณลานโปรโมชั่นชั้น 1 ค่ะ ในงานมหกรรมบ้านดีนนทบุรีค่ะ ที่จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ อีก 7 วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 5 ไปจนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ รวมโครงการบ้านทาวน์โฮมคอนโดในโซนจังหวัดนนทบุรี แล้วก็ใกล้เคียงบริเวณนี้นะคะ รวมๆแล้วประมาณ 100 โครงการมีสินเชื่อที่อยู่อาศัย มีสินค้าที่เป็นไลฟ์สไตล์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ด้วยใครที่สนใจนะคะ แวะกันมาได้เสาร์อาทิตย์นี้หรือว่าเลิกงานใครที่มาเดินเซ็นทรัลเวสเกตค่ะ มาที่นี่เลยชั้น 1 ลานโปรโมชั่นค่ะ เมื่อสักครู่นี้ไลฟ์พาดูบูธต่างๆ ไปแล้วรอบนึงค่ะ มาอีกรอบนึงดีกว่านะคะ เมื่อสักครู่นี้มันหลุดไปเนาะในช่วงของ hot deal เดี๋ยวหญิงจะพาดู hot deal นะคะ ใน part นี้จะเป็น hot deal ทาวน์โฮมราคาพิเศษจากเปี่ยมสุขค่ะ นี่เห็นไหมราคา 1,690,000 บาท เป็นราคาสุดพิเศษจริง ๆนะคะ เป็นทาวน์โฮมแบรนด์เอสเกตทาวน์นะคะ มีหลายทำเลทั้งราชพฤกษ์345 ราชพฤกษ์ติวานนท์นะคะ ปิ่นเกล้ากาญจนาภิเษกกรุงเทพปทุมธานีเห็นไหมราคาสุดพิเศษจริงๆ หาได้ยากมากๆเลยคุณผู้ชมอ๋อแล้ววันนี้อยากจะ present มาก ใครที่กำลังหาบ้านนะคะ บ้านที่ใช่สำหรับคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะ Home Buyers ของเรามีทุกแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่าเว็บไซต์ คุณสามารถมาสแกน QR Code หรือว่าเข้าเว็บไซต์ของเราค้นหาโครงการที่อยู่อาศัยรวมๆแล้วนะคะ เป็นหลายพันโครงการในนี้ เรียกได้ว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้าน มองหาคอนโด เข้าเว็บไซต์เราเลย www.home.co.th ค่ะ แต่ตอนนี้เรา Facebook Live อยู่นะกำลังจะพาเพื่อนๆไปชมบูธใน part ที่ 2 กันนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในโซนนั้นและเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราพาชมใน part แรกกันไปแล้ว ใครที่ชมไม่ทันก็สามารถไปชมย้อนหลังได้ค่ะ ระหว่างนี้ใครมีคำถามอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ ตอนนี้เราถ่ายทอดสดๆ ผ่าน Facebook Live กันอยู่แทนมาแวะที่บูธแรกนะคะ เป็นบูธของอะไรเอ่ย VG ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตยื่นไมค์นะคะ ให้เขาแนะนำบูธกันนิดนึงว่าเป็นสินค้าอะไรเพื่อคนซื้อบ้านยังไงบ้าง
ค่ะ โอเคค่ะ ของเรานะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ VG นะคะ ก็จะมีมาทั้งรางน้ำไวนิลแล้วก็ตัวหลังคาไวนิลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรามาดูรางน้ำไวนิลกันก่อนนะคะ
ค่ะ จ้ะ
ก็คือรางน้ำไวนิลเราเนี่ยผลิตจาก UPVC เกรดที่เป็นพรีเมียมมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
โรงงานเราผลิตเองตั้งแต่เม็ดพลาสติกเลย เพราะฉะนั้นจะมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพของเราเนี่ย ดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ อายุการใช้งานยาวนานมากค่ะก็คือมีด้วยกัน
โอ้โห จ้ะ
3 รุ่นนะคะ จะเป็นรุ่นเล็ก รุ่น modern แล้วก็รุ่นใหญ่ล่าสุดของเรานะคะ
อือหือ ค่ะ
ค่ะ
โอเคอันนี้จะเป็นรางน้ำฝนแล้วก็จะมีหลังคาด้วยเนาะเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆเลยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครกำลังแบบเขาเรียกอะไรต่อเติมบ้านหรือว่าอยากจะเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานให้มันแบบดีมากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะก็แวะมาที่บูธนี้กันได้เลยเดี๋ยวน้องเขาจะพาไปดูหลังคาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ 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 ตัวต่อไปจะเป็นตัวหลังคาไวนิลของเรานะคะ
จ้ะ
หลังคาไวนิลของเราเนี่ยข้อดีเลยก็คือว่าเย็นสบายนะคะแล้วก็เวลาฝนตกเนี่ยเสียงจะไม่ดังรบกวนนะคะ
อือหือ จ้ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือของเราเนี่ยข้างหลังนะคะ จะให้ดูนิดนึง อันนี้ข้างหลังจะเป็นแผ่นเรียบๆแบบนี้ก็คือใช้แทนฝ้าได้เลยนะคะ
ค่ะ อ๋อก็คือปิดข้างบน
ใช่ ใช่ค่ะใช่
โอเค เรียบร้อยดูดีสวยงามมีราคาพิเศษไหมในงาน
เรามีราคาพิเศษค่ะ
โปรโมชั่น
แวะมาที่บูธเราได้ค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณมากนะคะกับบูธ
ใช่ ค่ะ
VG ค่ะคุณผู้ชมคะหลังคาแล้วก็รางนะคะไปเดี๋ยวต่อไปไปบูธต่อไปกันดีกว่านะคะตอนนี้เรากำลังไลฟ์นะคะหรือว่าถ่ายทอดสดๆผ่าน Facebook Live ทาง Home Buyers TS นะคะพาคุณอยู่ในงานมหกรรมบ้านดีนนทบุรีค่ะบูธถัดมา D Living บูธนี้บูธอะไรเอ่ยบริการออกแบบตกแต่งภายในให้พื้นที่อยู่อาศัยของคุณนะคะโดยทีม Interior มืออาชีพนี่เลยเจ้าของบูธยืนรอต้อนรับเราอยู่แล้วขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะแนะนำบูธนิดนึงค่ะว่าของเราเป็นสินค้าอะไรแล้วก็จะบริการยังไงบ้าง
D Living นะคะเป็นทีมเราเป็นทีม Interior Designer มืออาชีพ ที่จะช่วยสร้างสรรค์พื้นที่ของบ้านคุณเนี่ยให้น่าอยู่อาศัย
ค่ะ
แล้วก็ มีความน่าสนใจทุกครั้งที่กลับบ้านเข้ามา แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายค่ะโดยหลักๆเนี่ยสำหรับงานเนี้ยเรามี
ค่ะ อือหือ
3 สไตล์หลักให้คุณเลือกไม่ว่าจะเป็นสไตล์เซนนะคะเซนเนี่ยจะเป็นรูปแบบญี่ปุ่นรู้สึกเบาสบายแบบมินิมอลแล้วก็ทุกครั้งที่กลับบ้านมาเนี่ยจะความรู้สึกเหมือนเราได้พักผ่อนในสวนหย่อมของญี่ปุ่น แล้วพื้นที่ที่โปร่งสบายค่ะ
ค่ะ
รวมถึง ซึ่งตัวเนี้ยเราได้นำบ้านตัวอย่างของ Developer ที่สนใจทั้งโครงการของเปี่ยมสุข
อ๋อค่ะ
ธนาสิริหรือว่าทางสัมมกรเอง
อ๋อก็คือ
ซึ่งสไตล์นี้ใช่ สไตล์นี้คือ
ค่ะ
European Elegant นะคะ ที่จะเป็นเรานำคอนเซปต์ของชาวอิตาเลียนบ้านชาวมิลานมาใส่ ให้ความรู้สึกว่าเรื่องของเรามีวัสดุตัวจริงนะคะ
ค่ะ
ให้ลองดูให้ลองจับว่า
อืมให้มาสัมผัสได้เลยเนาะค่ะดีงาม
ใช่ ว่าคุณมีพื้นที่บ้านประมาณเนี้ย ดีไซน์อย่างเงี้ยจะลงกับพื้นที่บ้านคุณได้อย่างไรบ้าง
อือหือค่ะ
ถ้ามาในบูธนี้เราจะให้คำปรึกษาฟรีนะคะ แล้วก็พร้อมกับถ้าสนใจออกแบบเนี้ยเราให้ gift voucher ฟรีเป็นส่วนลดค่าออกแบบไปเลย
อือหือ
2,000 บาทค่ะ
โอ้โหดีงามมากอันนี้คือแบบว่าใครที่แบบจองซื้อบ้านไปแล้วแล้วอยากจะได้การตกแต่งสวยๆที่ถูกใจนะคะแวะมาที่บูธนี้กันได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะใช่
D Living นะคะ
เพราะว่าตัวเนี้ยวัสดุจริงๆ
อือหือ
คือจะได้เห็นภาพได้ว่าสิ่งที่ใช้ได้ยังไง
ค่ะ
แล้วเราจะให้คำปรึกษาว่า
อือหือ
ดีไซน์รูปแบบเนี้ยคุณมี budget การทำงานเท่านี้เราสามารถปรับลดให้อยู่ใน
ค่ะ
budget ได้อย่างไรบ้างค่ะใช่แล้วก็ยังมีมุมเก๋ๆให้ถ่ายรูปกันนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ลองเลือกดู
มุมกระจกนะคะใช่ไหมถ่ายรูปโอเคนี่ค่ะถ่ายรูปนะคะ
ใช่
มุมเก๋ๆถ่ายรูปของคุณนะคะ เป็นเซลฟี่ได้
ใช่ใช่ค่ะก็อีกสไตล์หนึ่งก็จะเป็นแนว classy urban ซึ่งเป็นลักษณะของหนุ่มสาวเอเชียยุคใหม่
ค่ะ
การอยู่อาศัยในเมืองแต่ตรงเนี้ยเราทำให้ทุกอย่างออกมาจับต้องได้แล้วก็เป็นไปได้จริงกับพื้นที่อะค่ะ
อือหือ อือหือ ค่ะ
คือตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านเก่าที่อยากปรับปรุงพื้นที่ห้องหรือว่าบ้านใหม่ที่เพิ่งซื้อแล้วอยากหาดีไซเนอร์แบบครบวงจร
อือหือ ค่ะ
ช่วยงานคุณให้คุณไม่ต้องปวดหัวกับการทำงานกับร่วมกับทีมก่อสร้างเนี่ยก็คือ
อืม ค่ะ
เรา service ตรงนี้ได้ใช่
แวะมาได้เลยที่บูธนี้นะคะ D Living ยินดีให้บริการปรึกษานะคะ คุณผู้ชมค่ะ ถ้าเกิดว่าถูกใจก็เป็นลูกค้าได้ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวถัดไปไปบูธถัดไปนะอันนี้เป็นบูธแบบรับออกแบบตกแต่ง โอ้ยสวยมากเลยอะนะคะ ถัดมาเป็นบูธเซรามิก อันนี้มีอะไรบ้างสวัสดีค่ะ ขออนุญาตยื่นไมค์นะคะ ให้น้องเขาช่วย present นิดนึงนะคะ ด้วยความสวยของน้องเขาต้องให้เขาพูดนะคะ โอเคค่ะเป็นวัสดุหรือว่าเป็นอุปกรณ์อะไรเอ่ยวันนี้
ขอบคุณค่ะ ก็ในส่วนของเซรามิกค่ะ วันนี้เรามาใน
ค่ะ
solution ที่ว่า Service Solution ค่ะเซรามิกนะคะ ก็คือเรารับบริการติดตั้งกระเบื้องค่ะ
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นปูพื้นปูผนังนะคะ ตอนนี้ค่ะก็มีในส่วนของปูโถงลานจอดรถนะคะ หรือจะปูห้องน้ำค่ะ หรือจะเป็นปูพื้นครัวนะคะ วันนี้เราก็เตรียมกระเบื้องมาให้ลูกค้าได้ดูด้วยค่ะ
อือหือ โอ้โห
ส่วนบริการรับติดตั้งนะคะ เราก็มีการอัปเดตค่ะ โดยการที่แจ้งผ่านไลน์นะคะ ให้กับลูกค้าตลอดเวลาค่ะ ในช่วงของการทำการปูกระเบื้องค่ะ แล้วเราก็รับประเมินราคานะคะทำใบเสนอราคาแจ้งระยะเวลาให้กับลูกค้าได้เลยค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่ามีกระเบื้องทุกรูปแบบจะปูในบ้านในห้องนอนในที่จอดรถในครัว คุณเลือกได้เลยตามไลฟ์สไตล์หรือว่าตามการใช้งานเนาะแล้วในงานนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรไหมคะ
ใช่ค่ะ อ๋อในงานนี้มีโปรโมชั่นค่ะ ก็คือตอนนี้ค่ะ เป็นส่วนลดค่ะ นี่ค่ะ 20%เลยค่ะสำหรับใครนะคะ ที่มางานบ้านดีนนทบุรีนะคะ แค่จอง gift voucher กับเราค่ะ ราคา 2,000 บาทค่ะ ใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ได้ส่วนลด 20%เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น area ไหนที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะถึงวันที่ 5 จนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนนะคะ ที่บูธเราก็แจก gift voucher ตลอดเลยค่ะ
โอ้
ในส่วนของนอกจากการปูค่ะ
อือหือ
เราจะมีกระเบื้องค่ะ รับตัดเจาะเจียรแล้วก็แปรรูปด้วยค่ะ
โอ้โห สัมผัสได้ด้วยคุณผู้ชมค่ะคือแบบ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นแบบผิวเงาค่ะ
จ้ะโอเค
แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบผิว matte ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรานำเข้ามานะคะ
อือหือ
ก็จะมีลายหินอ่อนค่ะ ลายหินแล้วก็ลายไม้ค่ะ
โอเค ดีงามมาก ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับบูธเซรามิกนะคะอ่ะเดี๋ยวถัดไปเราจะมาโซนนี้กันต่อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ใครที่แบบเฮ้ยอยากจะแบบเปลี่ยนกระเบื้องใหม่หรือว่าอยากจะ renovate บ้านนะคะ แนะนำไปถัดมานี่เลยมาบูธนี้นะคะ เป็นบูธมิตซูบิชิอิเล็กทริกนี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะคะ มีอะไรมา present บ้างวันนี้
ก็จะมีเครื่องปรับอากาศเนาะที่มิ
จ้ะ
t ซูบิชินะฮะที่เราผลิตก็จะมีรุ่น
ค่ะ
ตัว ขายดีเนาะ
อันนี้เหรอคะที่พี่โป๊ปเป็นพรีเซนเตอร์นี่เหรอคะ
ก็จะมี ใช่ใช่ครับ ก็จะมีรุ่น LN Series นะครับผม
ค่ะ ราคาพิเศษด้วยจ้ะ
ก็จะมี ถ้าลูกค้ามาในงานนี้ผมมีราคาพิเศษให้
อืมจ้ะ
นะครับผมก็รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 BTU นะฮะ
จ้ะ
มี 9,000 12,000 แล้วก็ 18,000 นะครับผม
อือหือ
แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นรุ่น GR Series นะครับ
จ้ะ
GR Series จะมีตั้งแต่ 9,000 BTU ไปจนถึง
ค่ะ
30,000 BTU
อือหือ โอ้โหราคาก็เริ่มประมาณสัก20,000นิดๆเนาะแล้วก็เป็นราคาพิ่เศษด้วยคุณผู้ชมนี่อันนี้สำคัญฟรีค่าติดตั้งนะคะมาจองกันในงานได้แล้วก็ได้พี่โป๊ปไปด้วยนะคะได้รูปนี้ไปด้วย
นะครับผม ใช ใช่ครับ ฟรีติดตั้ง ครับผม ครับ <laughs> นอกจากนี้ของมิซูก็ยังมีปั๊มน้ำ
อ๋อมีปั๊มน้ำด้วย
นะฮะ ทุกบ้านต้องมีปั๊มน้ำนะครับผม
จ้ะ อือหือ
ก็จะมีตั้งแต่ 80 วัตต์จนถึง
จ้ะ
500 วัตต์
อือหือโอเค
นะครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพัดลม
พัดลมด้วย
นะฮะ
ใครแบบว่า
พอดีวันนี้ไม่ได้เอามา
อ๋อไม่ได้เอามาแต่ว่ามาซื้อกับเขาได้มาจองกับเขาได้โอเคราคาพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ ก็จะมีพัดลมมิซูบิชิได้ครับผม ราคาพิเศษทุกรุ่นทุกตัวสินค้าครับ
โอเค
ถ้าลูกค้ามาที่นี่เจอผมบี้ได้เลยฮะที่บูธ
แวะมาได้ คุณบี้นะคะคุณบี้นะคะได้ราคาพิเศษโอเคขอบัคุณนะคะขอบคุณค่ะนะคะบูธของ
ครับผม คร บขอบคุณครับ
Mitsubishi Electric ค่ะคุณผู้ชมมีครบเลยนะสำหรับแบบว่า เขาเรียกอะไรเครื่องทำความเย็นอะไรเงี้ยพวกแอร์พวกอะไรเงี้ยอ่ะถัดไปนี่บูธนี้อีกชอบมาก สุขภัณฑ์อัตโนมัตินะคะโตโต้จากประเทศญี่ปุ่นนะคะเมื่อสักครู่นี้คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่า ปกติมันจะปิดอยู่ใช่ไหมเราบังคับให้เขาปิดไม่ได้ใช่ไหมต้องรอให้เขาปิดก่อน
ก็เอามือปิดได้เหมือนกันครับแต่โดยปกติแล้วเขาจะเปิดปิด
<laughs> โอเค โอเคค่ะเดี๋ยวรบกวนช่วย present ให้นิดนึงนะคะอันนี้เป็นสุขภัณฑ์อัตโนมัติเนาะ
ครับ ตัวนี้จะเป็นโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติครับรุ่นท็อปของเราเรียกว่าซีรีส์
ค่ะ ค่ะ
Neoless ครับ ตัวนี้ก็จะเปิดปิด auto แล้วก็หลังจากที่ผู้ใช้งานใช้งานเสร็จเนี่ยโถเขาจะ
ค่ะ
flush auto ครับผม
อ๋อก็คือเป็นอัตโนมัติหมดเลยนะจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราใช้งานจริงๆฝามันจะปิดใช่ไหมแล้วเราเดินขึ้นมาเนี่ยฝาจะเปิดอัตโนมัติและความพิเศษอันนี้ลองนั่งได้ไหมคะ
เปิด auto ครับ ทดลองนั่งได้ครับผม
ทดลองนั่งได้ลองไปแล้วรอบนึงมันอุ่นนะคุณผู้ชมคะมันอุ่นมากนะคะรู้สึกสบายเวลาคุณมานั่งตอนกลางคืนนะเปิดแอร์เย็นๆแล้วมานั่งเนี้ยจะรู้สึกดีแล้วก็ฟินมากนะคะ
ครับ ตัวนี้จะมากับเทคโนโลยีและฟีเจอร์พิเศษของโตโต้ที่เป็น
ค่ะอือหือ
signature ครับ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นระบบ flush tornado ครับ
จ้ะ อือหือ
ตัวนี้เนี่ย ถ้าลูกค้าสังเกตนะครับ ก็จะไม่มี
อือหือ
หลืบเลยทำความสะอาดง่ายมาก
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นแม่บ้าน
อืม
ไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดบ่อย เพราะว่า
ค่ะ
เราเคลือบด้วยสาร Safeontech ตัวนี้เนี่ยทำให้ตัวเซรามิกเนี่ยไม่มีรูพรุนครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้สิ่งสกปรกเนี่ยก็จะไม่ฝังเข้าไปข้างใน
อ๋อโอ้โหดีงามมากนะคะอันนี้แอบสอบถามมาราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่นะตัวนี้
ครับผม ตัวนี้อยู่ที่120,000ครับ
120,000นะคะแต่ว่ามีรุ่นที่แบบใกล้เคียงประมาณสัก70,000ใช่ไหมเมื่อกี้
อ่ะมีครับผม
มีใครที่สนใจแวะมาได้นะคะที่บูธของโตโต้นะคุณผู้ชมนะสุขภัณฑ์แบบ อัตโนมัตินะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณค่ะไปบูธถัดไปโอเคอันนี้บูธนี้ชอบมากนะคะทีฟาวคุณผู้ชมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ที่บ้านกำลังพัดลมไม่ใช่พัดลม ตู้เย็นไม่ใช่ อะไรอ่ะเตารีด เตารีดค่ะโอ้โหวันนี้สมองบวมไปหมดแล้วอ่ะก่อนที่จะมาเตารีด เครื่องกรองอากาศ ตอนนี้กำลังให้ความสำคัญนะคะฝุ่น PM 2.5 กำลังเยอะเอาไปกรองอากาศในห้อง ราคาพิเศษ 5,900 เตารีดราคาไม่ถึง 1,000 อ่ะราคาไม่ถึง 1,000 บาทเริ่มต้น 590 ลดจาก 1,000 นะคะ และความพิเศษเนี่ยเมื่อสักครู่นี้หญิงแวะมาดูแล้วรอบนึงนะคะอยากจะให้เขาแบบอ๋อเขาติดลูกค้าอยู่ แต่ว่าเขาจะมีพวกนวัตกรรมการรีดผ้าที่แบบว่ารีดเรียบกริบแบบฟึบช่วย save พลังงานในการแบบคุณไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ นี่เตารีดทีฟาวราคาพิเศษนะคะ เป็นเตารีดแบบไอ้น้ำ 4,990 บาทนะคะ เครื่องปั่นก็มี และอันนี้หม้ออบลมร้อนทีฟาว ปกติคุณผู้ชมเขาขายแค่เขาขาย 19,000 บาท วันนี้นะคะ เห็นไหมป้าย 6,990 แต่ไม่ขายค่ะ ขายแค่ 5,990 ใช่ไหมลดอีก 1,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษเฉพาะในงานมหกรรมบ้านดีนนทบุรี ใครที่สนใจแวะมาได้นะคะ ที่บูธของทีฟาวขอบคุณนะคะ ไม่ได้โชว์รีดผ้าเลยติดลูกค้า จริงๆเขาจะมีโชว์รีดผ้านะคะ ใครที่แบบสนใจอยากจะได้เตารีดใหม่หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะคะคุณผู้ชมก็สามารถ มาได้นะคะ บูธนี้บูธถัดไปนะคุณผู้ชมค่ะ นี่เขาบอกว่ามีราคาพิเศษนะคะสำหรับตู้เย็นเป็นบูธของไฮเออร์นะคะ ตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ที่บอกราคาพิเศษจาก 35,990 บาท ลดเหลือ 19,990 บาท เฮ้ย มันดีงามมากมันคือตู้เย็นแบบ อลังการงานสร้างมากอะ่ะ ดูสิ โอ้โห เปิดโชว์นิดนึงนะคะ ลดเหลือ 19,990 บาทจาก 30,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้ใครที่สนใจคือแช่ได้แบบ โอ้โห เอาคนเข้าไปแช่ก็ยังได้เลยเห็นไหมใหญ่มากนะคะ แล้วก็ลดราคาไม่ถึง 20,000 ค่ะคุณผู้ชม แวะมาดูได้ ใครที่แบบว่ามีบ้านแล้วอยากจะได้ตู้เย็นใหม่นะคะ แวะมาที่นี่นะคะบูธของไฮเออร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆนะคะ นี่เครื่องซักผ้าก็มีที่บ้านกำลังเสียเลยเครื่องซักผ้าอันเดิมนะคะ เดี๋ยวได้หิ้วกลับบ้านแน่นอนเลย ราคาสุดพิเศษนะคะ แอร์ก็มีนะคะ ตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้าครบเลยสำหรับบูธไฮเออร์ค่ะ อ่ะต่อไป ไปบูธไหนต่อดีนะคะ ถัดไปนะคะ ถัดจากไฮเออร์ก็มากู้บ้านดีกว่า สินเชื่อธนาคาร UOB มีใครจะคุยกับเราได้ไหมคะคุณพี่ขออนุญาตนะคะ ยื่นไมค์นิดนึง สอบถามนะคะ วันนี้ UOB มีสินเชื่อพิเศษอะไรมาแนะนำบ้างเอ่ย
ก็ของเราตอนนี้จะมีอยู่ทั้ง 3 ประเภทเลยนะคะหนึ่งในเรื่องของตัวก็เป็นสินเชื่ออเนกประสงค์นะคะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ในส่วนของสินเชื่ออเนกประสงค์เนี่ยเราแค่ผ่อนถูกล้านละ
อือหือ
5,400 บาทต่อเดือนนะคะ
ค่ะ
สองเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวที่จะเป็นรีไฟแนนซ์นะคะ
อ๋อรีไฟแนนซ์เมื่อสักครู่นี้พี่แวะมาดูแล้วจ้ะ
ค่ะรีไฟแนนซ์เนี่ยนะคะใช่ค่ะ ตอนนี้นี่ดอกเบี้ยถูกมากเลย เฉลี่ยแล้วเนี่ยนะคะ ปีแรก 1.99 นะคะ
อือหือ ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นดอกเบี้ยเฉลี่ยที่ผ่อนแล้ว 3,700 บาทต่อเดือนค่ะ
อ๋อคือแบบรีไฟแนนซ์เนี่ยมันช่วยในเรื่องของแบบ save
ใช่ค่ะ
ดอกเบี้ยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครที่กู้บ้านไปแล้วแล้วอยากจะมารีไฟแนนซ์กับ UOB เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยพิเศษจริงๆ 1.99% ต่อปีในช่วง
ค่ะ
2 ปีแรกนะคะช่วย save ค่าใช้จ่ายไปเยอะมากแนะนำนะคะมารีไฟแนนซ์
ค่ะลูกค้าช่วงแรกเนี่ยจะผ่อนได้ถูกมากเลยนะคะ
ใช่ผ่อนถูกนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็มีสินเชื่อปกติด้วยไม่รีไฟแนนซ์ก็มาแวะได้
ก็มีได้ค่ะ แล้วก็วันนี้มีพิเศษแนะนำกรณีถ้าเกิดลูกค้านะคะ
ค่ะ
มายื่นรอบแรกนะคะ
จ้ะ
แค่หมายถึงยื่นสินเชื่อนะคะ
จ้ะ
ยื่นเอกสารเนี่ยก็สามารถที่จะรับกระปุกน้ำไปได้เลยนะคะ
อ๋อเป็นของที่ระลึกนะคะ
เป็นของเลือกแล้วอีกต่อหนึ่งนะคะกรณีถ้าเกิดว่าทำเรื่องยื่นกู้กับสินเชื่อแล้วนะคะ
ค่ะ อือ ค่ะ ได้กระเป๋าเดินทางนี่
แล้วค่ะแล้วก็จดจำนองกับธนาคาร UOB นะคะ
อ๋อ โอเค
ตัวนี้เนี่ยเราจะได้ในเรื่องของตัวกระเป๋าเดินทางไปใช้นะคะ
ค่ะ โอเคค่ะก็ใครที่สนใจแวะมาได้ที่บูธของ
ค่ะได้ค่ะ
UOB
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ ไปบูธถัดไปนะคะคุณผู้ชมสินเชื่อได้แล้วไปหาบ้านกันต่อดีกว่าบ้านถัดไปนะคะเป็นบูธของธนาสิริกรุ๊ปจำกัดมหาชนเขามีโครงการมาแนะนำนะคะ2โครงการด้วยกันนะนี่ค่ะโครงการแรกเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะคะโครงการอนาบุกิธนาฮาบิแทตซึ่งอันนี้จะมีทั้งบ้านแฝดแล้วก็ทาวน์โฮมนะคะตัวบ้านแฝดเนี่ยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 6,390,000 บาทอันนี้จะอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีนะคะส่วน ในส่วนของทาวน์โฮมสไตล์ L Home เนี่ยราคาพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 5,290,000 บาทนะคะและถ้าจองในงานเนี่ยจะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะรับโทรศัพท์ iPhone 12 เฉพาะแปลงที่เขากำหนดนะคะใครที่สนใจแวะมาได้ที่บูธธนาสิริอ่ะถัดมามีอีกหนึ่งโครงการนะคะของธนาสิรินี่เลยนะคะธนาคลัสเตอร์ค่ะคุณผู้ชมธนาคลัสเตอร์เวสเกตอันนี้จะเป็น premium loft home นะคะเป็นทาวน์โฮม3ชั้นที่อยู่บนถนนคลองถนนนะคะก็เป็นส่วนตัวแค่77 ยูนิตนะมีราคาพิเศษให้ด้วยอยู่ที่ 4,390,000 บาทเป็นทาวน์โฮม3ชั้นหลังใหญ่ๆนะคะมีส่วนลดพิเศษในงานถ้าเกิดว่าใครสนใจแวะมาได้ที่บูธของธนาสิริกรุ๊ปจำกัดมหาชนค่ะถัดมาบูธนี้ชอบมากเหมือนเราจะได้ต้นไม้ฟรีเลยบูธนี้นะคะ บูธของอะไรเอ่ยคุณพี่ขาเมื่อกี้เรามานัดกันแล้วนะคะ ว่าเราจะคุยกันถึงรายละเอียดโครงการ The Essence นะคะ
ใช่ค่ะโครงการของเราชัยพฤกษ์ค่ะ
ชัยพฤกษ์วงแหวนขออนุญาตนะคะ โอเค
โครงการนะคะอยู่ที่ถนนบ้านกล้วยไซน้อยนะคะ
จ้า
แล้วก็วันนี้นะคะเหมือนเรายกโครงการบ้านมาไว้ที่นี่เลยค่ะ ก็คือเรามีบ้านแฝดนะคะ
ค่ะ
สไตล์บ้านเดี่ยวที่สามารถจัดสวนได้รอบบ้าน
อือหือ
แล้วก็มีทาวน์โฮมนะคะถึง
ค่ะ
2 แบบ
ค่ะ
ก็คือเป็น 2 จอดแล้วก็ 1 จอดใช่ค่ะใช่นี่ค่ะ
อ๋อแบบนั้นใช่ไหมคะขออนุญาตให้ช่างภาพแพลนนิดนึง
แล้ววันนี้นะคะเหมือนยกบ้านมาที่นี่เลย แล้ววันนี้ไม่ธรรมดานะคะ จากปกติเราเอาราคาพิเศษมาให้กับลูกค้าทุกๆคนนะคะถ้าเป็นทาวน์โฮมนะคะ
นะคะ ค่ะ
เราให้ราคาพิเศษเพียง 1,860,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ส่วนบ้านแฝดนะคะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษเหมือนกันค่ะจาก
จ้ะ
3 ล้านปลายวันนี้ยกมาพิเศษ 3 ล้าน1เท่านั้นค่ะ
โอ้โหลดเยอะมาก
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ของแถม 7 รายการยังไม่พอเราแถมเซ็ต
จ้ะ
smart home ค่ะ เราควบคุมบ้านเราด้วยระบบเทคโนโลยี
อือหือ
smart home ตั้งแต่หน้าประตูบ้านและข้างในบ้านหมดเลยค่ะ
โอ้โห
แล้วไม่พอค่ะ
เยอะมากยังไม่หมดยังไม่หมด
วันนี้นะคะ ใครมาโครงการเรามาเยี่ยมชมบูธค่ะ
อ๋อใครมาโครงการ
เราให้ต้นเทียนมหาลาภนะคะ
โอ้โหน่ารักมากน่ารักมาก
ไปกับทุกๆคนวันนี้งั้นก็ขอให้พิธีกรด้วยหนึ่งต้นนะคะ
เอาไปปลูก โอ้โห ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ซื้อบ้านที่นี่แล้วได้เทียนมหาลาภนำโชคนำชัยค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะโอ้โหนี่เป็นวิธีการที่จะได้ต้นไม้ฟรีนะคะก็เลยมาไลฟ์ให้พี่เขาขอบคุณมากค่ะแวะกันมาได้ที่บูธนี้เลยนะคะอ่ะถัดมาข้างๆกันเป็นโครงการนาราพลัสเอ็กซ์คลูซีฟอันนี้จะเป็นทาวน์โฮม3ชั้นนะคะแต่ว่าคุณจ่ายในราคาแค่2ชั้นเพราะว่าราคาไม่แพงนะคะคุณผู้ชมคะที่ตั้งของโครงการอยู่ในซอยสามัคคี
ค่ะ
22 นะคะพื้นที่ใช้สอยของทาวน์โฮมนาราพลัสเอ็กซ์คลูซีฟเนี่ยคือ210 ตารางเมตรหลังใหญ่มากนะคะฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ห้องรับแขกแล้วก็ 2 ที่จอดรถหน้ากว้าง 5 เมตรนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษจองในงานเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาจองเถอะคุณผู้ชมใครที่สนใจนะคะทาวน์โฮมในโซนแบบซอยสามัคคีนะคะราคาสุดพิเศษเลยจริงๆราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,990,000 บาทเท่านั้นพิเศษเฉพาะในงานนี้นะคะมหกรรมบ้านดีนนทบุรีค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะ มาถัดไปนะคะเป็นบูธของชีวาไทยซึ่งที่นี่เนี่ยจะมีหนึ่งโครงการนะคะเป็นโครงการชีวารมนะคะนครอินทร์ใช่ไหมติดถนนใหญ่นครอินทร์นะคะเดินทางง่ายๆเชื่อมต่อถนนหลักๆในโซนนั้นได้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาช่วยอธิบายรายละเอียดโครงการดีกว่าว่าเป็นโครงการอะไรแบบไหนกันบ้างมีโปรโมชั่นอะไรบ้างเนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับโครงการชีวารมณ์นครอินทร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวที่ติดถนนนครอินทร์เลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งลูกค้าจะได้รับความเป็นส่วนตัวค่ะ เพราะว่าจำนวนยูนิตเนี่ยมีแค่ 139 ยูนิตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ซึ่งในแต่ละซอยอะค่ะ จะมีแค่ 4 ยูนิตเท่านั้นนะคะ
อือหือ
ก็ตัวพื้นที่ใช้สอยอะค่ะ จะเริ่มตั้งแต่ 190 ตารางเมตร จนถึง 290 ตารางเมตรค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือจะสามารถตอบโจทย์ในทุกๆ ครอบครัวได้เลยนะคะ
อือหือ
ก็ถ้าหากลูกค้าสนใจอะค่ะ ก็จะเรียนเชิญมาดูรายละเอียดที่บูธได้ค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะในงานของเรา
ก็ในงานของเรานะคะ จะจัดเป็นโปรโมชั่นบ้านหรูแปลงใหญ่ค่ะ เนื้อที่จะอยู่ที่ 86.2 ตารางวานะคะ
ค่ะ
ตัวนี้จะมี4ห้องนอน 5 ห้องน้ำแล้วก็ 4 ที่จอดรถค่ะ
ค่ะ
ก็โปรโมชั่นในวันงานนะคะ เราจะ ให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 15.5 ล้านค่ะ
ค่ะ
ก็
จากปกติ
จากปกติ 18 ล้านค่ะ
โอ้โห ลดประมาณสัก3 ล้านกว่าบาทนะคุณผู้ชม
ใช่ถ้าเกิดว่าอันนี้คุณลูกค้าดูในไลฟ์อะค่ะ เข้ามาแจ้งได้เลย แล้วก็เราจะได้ในส่วนของฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนให้อีกค่ะ
โอเคค่ะใครที่สนใจแวะมาได้ที่บูธของชีวาไทยนะคะกับโครงการชีวารมนครอินทร์บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆหรูๆสวยๆติดถนนใหญ่นครอินทร์ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะแวะกันมาได้ถัดไปนี่โครงการคอนโดกันบ้างคุณผู้ชมแมนเนอร์สนามบินน้ำค่ะสวัสดีครับขออนุญาตยืนนะคะก็อันนี้จะเป็นคอนโดพร้อมอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวให้น้องช่วยอธิบายรายละเอียดโครงการว่าเป็นโครงการ
ใช่
high rise low rise หรืออะไรยังไงบ้างที่ตั้งอยู่ตรงไหนบ้างคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือเป็นโครงการแมนเนอร์สนามบินน้ำนะครับ
จ้ะ
เป็นโครงการของ
ค่ะ
Major Development
จ้ะ
นะครับ ซึ่งเป็นโครงการ High Rise มี 4 อาคาร
ค่ะ
นะครับ ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ
โอ้โหนี่
ใช่
วิวสวยมาก
จุดเด่นของโครงการนี้นะครับ คือวิวสวยหนึ่งเลยครับสองคือ Facility นี่คือเยอะมาก
ค่ะ
นะครับ ประกอบด้วย 3 ส่วนเลยนะครับ
จ้ะ
ส่วนของตึก A กับตึก B มันจะอยู่ระหว่าง ตึกนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีแม่น้ำขนาดไซส์โอลิมปิกยาว 50 เมตรเลย
อือหือ โอ้โหสวยมาก
นะครับรอบข้างก็จะมีห้องสมุดฟิตเนสนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ดูตามโมเดลได้นะครับ
จ้ะ
ส่วนที่ 2 ก็คือจะเป็นตรงนี้ Facility ระหว่างตึก C ตึก D นะครับ อยู่ตรงกลาง ก็จะเป็นสวนขนาดใหญ่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ พี่น้ำมาดูมุมนี้ได้ค่ะ
บริเวณนี้นะครับ
อ๋อ
ใช่
ก็จะได้อีกมุมมองหนึ่งเนาะค่ะ
Facility ใช่ครับ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ค่ะ
นะครับ จะมีสระว่ายน้ำขนาดโอลิมปิกเหมือนกัน
จ้ะ
ยาว 50 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีคลับเฮาส์ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นฟิตเนส
นะคะ
ชั้นที่ 2เนี่ยจะเป็นที่นั่งนะครับก็คือนั่งทำงานได้
ค่ะ อือหือ
นั่งอ่านหนังสือได้ แล้วก็ชมวิวไปด้วยได้
ค่ะ อ่าฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
ตอนนี้อยู่ที่ 1.7 ล้านครับ
1.7 ล้านแบบ 1ห้องนอนพร้อมอยู่มีโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
ใช่ หนึ่งห้องนอน พร้อมอยู่ ขนาด 38 ตารางเมตรเลยครับ
38 ตารางเมตรต่อตารางเมตรเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ ตารางเมตรประมาณ 50,000
โอ้โหไม่แพงเลยคุณผู้ชมค่ะ
ถึง 70,000 ประมาณนี้ คือขึ้นอยู่กับขนาดห้องด้วยต้องมาดูอีกทีหนึ่ง
โอเคเนอะก็ยังไงใครที่สนใจแวะมาได้และมีโปรโมชั่นไหมคะในงาน
ใช่ โปรโมชั่นตอนนี้พิเศษมากเลยนะครับ ก็คือพร้อมจองเราพร้อมจบนะครับลดสูงสุด
ค่ะ
50%
โอเคพร้อมจองพร้อมจบลดสูงสุด 50% นะคะโอเคใครที่สนใจแวะมาได้ที่บูธของโครงการ
ใช่
Manor สนามบินน้ำนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะราคาเริ่มต้น1.7 ล้านเองห้องใหญ่ด้วยถัดมาบูธนี้นะคะบูธสุดท้ายเรามาดูสินเชื่อต่อกันบ้างนะคะบูธของเกียรตินาคินภัทรนี่สวัสดีค่ะหลายๆคนอาจจะแบบไม่คุ้นใช่ไหมเกียรตินาคินปกติจะเป็นสีฟ้า วันนี้เป็นสีม่วงนะคะเขา rebrand แล้วก็ ปรับโลโก้ใหม่นิดนึงนะขออนุญาตให้น้องถือนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่จะโชว์โลโก้ใหม่ของเขานี่โลโก้ใหม่ของเขาเป็นลักษณะหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยภาษาจีนหรือเปล่า อันนี้เป็นรูปเรือสำเภานะคะ เป็นคล้ายๆแบบว่าเรือสำเภาทองที่แบบมาค้าขายนะคะ ตามแม่น้ำเจ้าพระยาหรือแบบว่าในเมืองไทยเนี่ยคุณผู้ชมธุรกิจเขาก็จะแบบรุ่งเรืองรุ่งเรืองขึ้นไปนะคะ นี่ก็จะเป็นโลโก้ใหม่ของเขาเอาละค่ะเกียรตินาคินวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างในเรื่องของสินเชื่อมาเสนอให้กับคนที่ซื้อบ้านในงานมหกรรมบ้านดีนนทบุรีวันนี้ค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะมีตัวดอกเบี้ยพิเศษสำหรับ
จ้ะ
บ้านดีนนทบุรีนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เป็นดอกเบี้ยคงที่ 3 ปีนะคะ อยู่ที่
จ้ะ
1.99 นะคะ แล้วก็ตามตารางอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นก็คือจะเป็นดอกเบี้ยลอยตัวเฉลี่ย
ค่ะ จ้ะ
3 ปีเนี่ยจะอยู่ที่ 2.59% เลย
อ๋อค่ะ อันนี้คือเป็น สินเชื่อใหม่ถูกไหม
เป็นสินเชื่อบ้านใหม่ค่ะ
สินเชื่อบ้านใหม่นะคะ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเฉพาะในงานนี้เท่านั้นสุดพิเศษ
ในงานนี้เท่านั้นเลย
1.99 เท่านั้นคุณผู้ชม ดอกเบี้ยเรียกได้ว่าคือถูกมากๆ
ถูกมากๆเลย
ถูกที่สุดในประวัติการแล้วนะคะ
ใช่
1.99 คงที่นาน 2 ปีนะคะ แล้วก็เฉลี่ย 3 ปีแค่ประมาณสัก
2.59 ใช่ค่ะ
2.59 เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าอยากจะได้สินเชื่อดีๆนะคะ แนะนำแวะมาที่บูธนี้ของธนาคารเกียรตินาคินรีไฟแนนซ์เราก็มีเนาะ
เกียรตินาคินภัทร รีไฟแนนซ์เราก็มีค่ะใช่
อ๋อรีไฟแนนซ์ก็มีสินเชื่อบ้านใหม่ก็มีนะคะ แวะมากันได้นะคะ สอบถามกันได้เลยที่บูธนี้ค่ะ
ใช่
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นไงคุณผู้ชมครบไหมครบถ้วนนะสำหรับการพาชมบูธรอบที่ 2 วันนี้ค่ะ มีทั้งแบบสินค้าไลฟ์สไตล์นะคะ ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน รวมถึงสินเชื่อดีๆ แบบนี้นะคะ ก็มีมาให้คุณเลือกในงานมหกรรมบ้านดีนนทบุรี แล้วก็มีโครงการที่อยู่อาศัยเรียกได้ว่าพร้อมแล้วก็ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทาวน์โฮมบ้านเดี่ยวบ้านแฝดแล้วก็คอนโดมิเนียมค่ะ มาโซนสุดท้ายตรงนี้ดีกว่า เป็นโซน Exhibition หรือว่าโซนนิทรรศการของเรานะคะ จะซื้อบ้านเริ่มต้นยังไงดีนะคะ บ้านดีนนทบุรี มหกรรมบ้านดีนนทบุรี แหล่งที่อยู่อาศัยชั้นดีของกรุงเทพและปริมณฑลคุณผู้ชม เข้าเว็บไซต์เรานะคะ www.home.co.th หรือจะเป็น www.terrabkk.com ก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นพันธมิตรที่ร่วมจัดงานของเราในวันนี้ค่ะ ของงานของเราเนี่ยจัดขึ้นโดยสมาคมการค้าอสังหาริมทรัพย์นนทบุรี และบริษัท Home Buyer Guide จำกัดนะคะ ใครที่สนใจมหกรรมบ้านดีนนทบุรี เราจัดขึ้นนะคะที่เซ็นทรัลเวสเกตบริเวณชั้น 1 ลานโปรโมชั่นค่ะคุณผู้ชม จัดงานกัน 7 วันนะคะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะ วันที่ 5 ไปจนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 นะคะ งานจัด 10 โมงไปจนถึง 2 ทุ่มของ 7 วัน หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ใครที่สนใจแวะมางานกันได้ มาร่วมลงทะเบียนในงานด้วยลุ้นรับของที่ระลึกฟรีๆเลยคุณผู้ชมอ๋อไม่ใช่เขาเรียกอะไรเป็นการจับลุ้นรับรางวัลนะคะ ที่จะมีทั้งไดร์เป่าผมนะคะ เตารีดแล้วก็มี gift voucher นะคะ ที่ออกแบบภาพ 3 มิติจาก D Living ด้วยใครที่สนใจนะคะ แวะมากันได้มาเดินเซ็นทรัลเวสเกตค่ะ ในช่วงตอนเย็นหลังเลิกงาน หรือว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ก็แวะมาได้ มีจนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 รวมทั้งหมด 7 วันด้วยกันค่ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับ Home Buyer Live ค่ะ หญิงและทีมงานขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ